สวัสดีจ้า สุผู้สุคนสิแวะเข้ามาช่องผู้สาวขาเลาะจ้า กินง่ายอยู่ง่ายจ้า มื้อนี้เสนออาหารแช่แข็งจ้า เหมาะอีหลีจ้าสำหรับชั่วโมงเร่งด่วนเนาะจ้าเนาะหิวข้าวแห้งแห้งจ้า ไปเลยจ้าย่างเข้าไปในร้านคอนซุมเนาะจ้าเนาะในร้านอีกาจ้า ไปที่ตู้แช่แข็งอาหารจ้า กะจะพ้ออาหารแช่แข็งแบบนี้จ้านี่ อาหารไทยเด้อจ้านี่ อันนี้แกงพะแนงไก่ อันนี้อ่ากะอ่าแกงแดงไก่เนาะจ้าเนาะ อ่ารวดเร็วทันใจค่ะ รสชาติกะแซ่บจ้าใช้ได้นี่ เข้าไมโครเวฟห้านาทีจ้ะกินได้แล้วจ้ะกล่องหนึ่งอยู่ที่สามสิบห้าโครนจ้ะอิ่มพอดีเด้อค่ะ หน้าตาก็แบบนี้จ้ะเพิ่นแยกข้าวแยกกับให้พร้อมจ้าในกล่อง นี่ล่ะจ้ะอ่าวิธีเอาตัวรอดเนาะจ้าเนาะสะดวกสบายง่ายๆจ้า ไปเด้อจ้าเด้อไปหาอ่ามาลองซิมลองกินเบิ่งจ้า ผู้ใดไปเฮ็ดงานแล้วก็ขี้คร้านห่อข้าวเฮ็ดกับข้าวไปจ้าไปซื้อจั่งซี้ล่ะจ้ามาไว้ในตู้เนาะพกไปหม้องเฮ็ดงานนำจ้าอุ่นกินโอ้ย เพื่อเวลาพักผ่อนได้หลายเติบจ้าโชคดีเด้อค่ะสุผู้สุคน